มาจัดราคาโปรโมชั่นให้อีกแล้วนี่เลย พี่จ๋าตัวนี้พี่เป็นทองคำแท้นะคะ เป็นทอง 96.5% นะ แล้วจะบอกว่ามีใบรับประกันทองแท้ด้วยนะคะ สามารถซื้อขายได้ตามร้านทองทั่วไปได้เลยอะดูนี่เป็นลายหัวใจ นะคะพี่นะ จะบอกว่าพี่จ๋างบน้อยอ่ะก็สามารถที่จะมีทองใส่ได้ อันนี้จะเป็นลาย Infinity เป็นงานแฟชั่น 0.3 กรัมค่ะพี่คะบอกเลยว่า พี่สต็อกคือมีเยอะกว่านี้นะ จะบอกว่าเติมของมาประมาณพันกว่าวงพี่จ๋า ราคาเขาดีมากๆ สามารถซื้อขายได้ทุกร้านทองทั่วประเทศไทย เพราะว่าหนูมีเป็นใบรับประกันทองแท้ให้ แล้วก็ส่งตรงจากห้างขายทองสุวรรณภูมิ 3 หรือร้านทอง swp3 Go ค่ะพี่จ๋า เนี่ยเหมาะงบน้อยๆ เก็บทีละเล็กทีละน้อย สะสมไปเรื่อยๆ พี่จ๋านะคะ บอกเลยว่าราคาดีด้วยราคาถูกกว่าหน้าร้านนะคะ วันนี้ค่ะพี่ขานี่เลย มาแปะพิกัดแหวนน้ำหนัก 0.3 กรัมให้สำหรับใครนะคะที่สนใจนะ แปะพิกัดไว้แล้วกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ